ไม่ใช่เขาไม่ได้แกล้งป่วยนะแต่เขาเริ่มรู้สึกป่วยจิตมันทำให้รู้สึกกายป่วยก็เริ่มแบบปวดหัวปวดท้องปวดอะไรส่วนใหญ่มักจะเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เริ่มดีแต่พอเป็นไปเรื่อยๆนะสุดท้ายจะเป็นทุกวัน
สวัสดีสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The IRON MASU นะครับ ในช่วงนัดคุยวันนี้เราไปสัมภาษณ์จิตแพทย์กันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับที่พวกเราถามกันมานะครับ หลายๆคนก็ถามกันมาว่าเฮ้ยขี้เกียจเรียนขี้เกียจไปทำงานขี้เกียจนู่นขี้เกียจนี่ขี้เกียจนั่นเนี่ยตัวเองเป็นโรคจิตหรือเปล่าหรือว่าเป็นโรคซึมเศร้าอะไรหรือเปล่านะครับ วันนี้เราจะไปถามคำถามนี้กับจิตแพทย์กัน จะเป็นใครอะไรยังไงนั้นไปดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้องที่ร้านกาแฟวันนี้เราอยู่กับนูรอนนะครับเป็นเพื่อนผมเองนะเดี๋ยวให้นูรอนได้แนะนำตัวกันก่อน
ก็สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะคะแพทย์หญิงนูรอนยะผานะคะเป็นจิตแพทย์ที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลาค่ะ
พอดีว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีเรื่องของเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเข้ามาในเพจเยอะมาก โดยเฉพาะน้องๆนักเรียน ก็น้องๆที่แบบอยู่ในวัยทำงานเหมือนกันเนี่ยเขาอยากรู้ว่าเขาจะรู้ได้ไงว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้า แล้วอาการที่เขาแบบขี้เกียจไปทำงานขี้เกียจทำนู่นทำนี่ทำนั่น ก็เลยเชิญนูรอนมาเพื่อมาตอบคำถามเรื่องพวกนี้ เอาคำถามแรกเลยโรคซึมเศร้าคืออะไร
ก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณเพจเลยเพราะว่าตั้งแต่ตรวจมาเนี่ยโรคเนี้ยเจอมากสุดเลยแล้วบางคนก็มาแบบใช่แบบว่าหมอเนี่ยขี้เกียจทำงานขี้เกียจเรียนผมซึมเศร้าไหมหมอตกลงผมเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยเขายังรู้สึกว่าเอ๊ะ
ใช่ใช่ เริ่มเยอะขึ้นนะ อืมใช่ใช่
มันใช่หรือเปล่า แต่คราวนี้เนี่ยพอเพจนี้มาทำเนี่ยดีเลยค่ะมันเป็นการช่วยให้เขาได้รู้ว่าจริงๆซึมเศร้าไหมหรือขี้เกียจหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้เนี่ยเวลาอาการนั้นเกิดขึ้นเนี่ยคุณเดินเข้ามาหาหมอหรือมาพบจิตแพทย์เนี่ย
อืม อืมอืม อืม
สิ่งที่จิตแพทย์หรือว่าหมอส่วนใหญ่จะคิดอยู่ในหัวเนี่ยมันจะมีเอ๊ะอาการที่เขามาเนี่ยเขาเป็นซึมเศร้าหรือเปล่านะหรือว่าเขาเป็นภาวะปรับตัวผิดปกติหรือโรคที่กำลังฮิตตอนนี้ภาวะหมดไฟหรือ burnout syndrome เมื่อกี้ที่ถามว่าง่ายๆซึมเศร้าคืออะไรเนี่ย
เบิร์นเอาท์ อ่าฮะ
ถ้าเวลาเรามาดูคนไข้เนาะสมมติว่าคุณเดินเข้ามาอันดับแรกเนี่ยอารมณ์จะเศร้าแต่ส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยหรือคนทั่วไปคนบ้านเราเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกว่าเอ๊ะเศร้ามันคืออะไร
อืม อืม
มันจับต้องไม่ได้มันรู้สึกยาก
เศร้ากับเลิกซึมเศร้าไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนใช่ไม่เหมือนดังนั้นเนี่ยเอาง่ายๆเบื่อไหม
ไม่เหมือนกันอ่า เบื่อ
เบื่อไม่อยากทำอะไรไหม
อ๋อ
ค่ะอยู่แบบรู้สึกว่าไอ้ที่เคยชอบปกติเป็นคนชอบเที่ยวชอบอะไรเนี่ยอยู่ๆไม่อยากไปอยากอยู่แค่บ้านอยากอยู่แต่ในบ้านไม่อยากไปไหนหรือเปล่ามันหงอยๆอยากแยกตัวหรือเปล่า
อืม อืม อืม
ไอ้นั้นเป็นอาการหลักๆแต่ว่ามันไม่ได้ดูแค่2อย่างนั้นมันมีอย่างอื่นอีก
อืม อืม
การกินเป็นยังไงบ้างส่วนใหญ่เนี่ยจะกินน้อยแต่บางคนก็กินเยอะผิดปกติ
ก็คือไม่เยอะก็น้อยกว่าปกติ
อันดับ2เรื่องนอนนอนน้อยนอนไม่หลับหรือนอนมากผิดปกตินอกจากนี้ก็จะมีเรื่องอ่อนเพลียไม่มีแรงสมาธิแย่ทำงานไม่ได้ส่งผลให้งานก็ไม่ดีเรียนก็ไม่ได้สมาธิไม่เหมือนเดิมแล้วก็มันจะมีเรื่องของความคิดอยากทำร้ายตัวเองฆ่าตัวตายสุดท้ายรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าไม่มีค่า
อืม
รู้สึกตัวเองไม่มีความขาดความสามารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็จะเป็นโรคซึมเศร้า
อืม อืม แล้ว burnout ล่ะ
burnout คุณดูง่ายๆนะคะ burnout เนี่ยมันจะมีรบกวนเรา3ด้านด้านจิตใจมันเบื่อมันจะเบื่อตอนไหนเบื่อตอนไปทำงาน
ไม่อยากทำงาน
แต่เสาร์อาทิตย์ดีเลย
อ๋อเสาร์อาทิตย์ดีอ๋อ
แต่ถามว่าไม่ใช่เป็นโรคแบบขี้เกียจนะ
อ่าฮะ
แต่จริงๆมันเป็น burnout อ่ะบางคนจะมองว่าเนี่ย burnout ขี้เกียจทำงานแต่จริงๆต้องดูดีๆด้วยภาระงานที่มันเยอะเยอะมากแล้วบางครั้งงานมันซับซ้อนแล้วไหนนอกจากภาระงานเพื่อนร่วมงานอีกเป็นยังไงดังนั้นเนี่ยเขาจะมีด้าน3ด้านที่พูดเมื่อกี้ด้านจิตใจก็แบบมันเบื่อมันไม่อยากทำงานมันเศร้ามันเซ็งด้านความคิดเริ่มคิดแล้วว่าเราไม่มีความสามารถเพื่อนร่วมงานไม่ดีงานมันแย่ด้านสุดท้ายเนี่ยจะเป็นด้านพฤติกรรมผัดวันประกันพรุ่งไม่ยอมไปทำงานโทรลางานด่วน
อืม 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 ลาป่วยบ่อยๆแสดงครับ
จริงๆจะแบบไม่ใช่เขาไม่ได้แกล้งป่วยนะแต่เขาเริ่มรู้สึกป่วยจิตมันทำให้รู้สึกกายป่วยก็เริ่มแบบปวดหัวปวดท้องปวดอะไรส่วนใหญ่มักจะเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เริ่มดีแต่พอเป็นไปเรื่อยๆนะสุดท้ายจะเป็นทุกวันแล้วไอ้ burnout เนี่ยหรือว่าภาวะหมดไฟมันมีระยะของมันด้วยระยะแรกเป็นระยะฮันนีมูนเลย
ยังไงเอ่ย
มันจะเป็นแบบว่าเด็กใหม่เริ่มทำงานใหม่อุดมคติเยอะมากเลยว่างานต้อง work ต้องเป็นอย่างนู้นต้องดี perfect ทุกอย่างก็ทำงานพอเจอสิ่งไม่
Perfect
perfect ใช่ไหมไม่เป็นไรฉันยอมเสียสละตัวเองเพื่องานเลิกดึกได้ไม่ได้ค่าจ้างเพิ่มโอเคพอเริ่มทำไปสักพักนึงเนาะมันจะมีภาวะอันที่2ก็คือรู้สึกตัวรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ละมันเริ่มเหนื่อยละทำไมเราทำไปขนาดนี้ทำมาตั้งนานไม่ได้อะไรเลยอ่ะมันเริ่มรู้สึกตัวอันที่3จะเป็นภาวะไฟตกยังไม่หมดไฟนะไฟตกก่อนไฟตก
อ่า หมดไฟฟ้าเลยเว้ย
ประมาณว่าแบบเฮ้ย ช่างมันละ หาทำอย่างอื่นดีกว่าเวลาที่แบบทำงานก็ช้อปปิ้งออนไลน์เล่นโทรศัพท์บางคน
อ่า จะเป็นโปรดิวเซอร์
<laughs> เอ๊ะหรือทีมนี้เริ่ม burnout แล้วเปล่า <laughs> บางคนถ้าไปดื่มเหล้าทำให้รู้สึกอยากทำงานฮึกเหิมอะไรเงี้ยภาวะที่4เป็นภาวะ burnout ก็คือเป็นภาวะหมดไฟพอหมดไฟเนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าไม่มีความสามารถไอ้ภาวะตรงนี้แหละที่เขาจะแบบว่าเฮ้ยไอ้นี่เป็นซึมเศร้าหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยมันต้องไปดูตั้งแต่ต้นว่ามันเป็นยังไงแล้วสุดท้ายเนี่ยเป็นระยะฟื้นตัวระยะนี้สำคัญต้องรู้ตัวให้ทันว่า
ต้องดื่มเลย เบิร์นเอาละอ่า ว่าสาเหตุมันเป็นยัง
burnout ต้องมีที่ปรึกษาถ้าหาที่ปรึกษาไม่ได้แนะนำเลยพบจิตแพทย์มันจะมีวิธีการคุยวิธีการช่วยเหลือสุดท้ายถ้าสมมติว่าในสมองมันเปลี่ยนไปจริงๆเนี่ยก็จำเป็นต้องกินยาในการปรับช่วงแรกแต่ก็ไม่ได้ต้องกินยานานก็คือให้มันปรับก่อนแล้วก็ค่อยมาใช้วิธีการปรับตัวปรับงานก็คือเนี่ยเอาอุดมคติที่เราเคยว่างานฉันต้องเป็นอย่างนี้กับเอาความจริงที่เราเจอเนี่ยมาผสมกัน
อืมอืม อืม balance
ใช่แล้วเราก็ต้องมีความยืดหยุ่นแล้วชีวิตมันก็จะเป็นสุข
แล้ว burnout มันจะรุนแรงถึงขั้นฆ่าตัวตาย
คำถามนี้ดีมากเลยค่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันจะมีอีกภาวะหนึ่งเขาเรียกว่าภาวะการปรับตัวผิดปกติ ภาวะนี้มันอาจจะเป็นโรคทางจิตเวชอยู่แล้วแต่มันจะแทรกมาเมื่อไหร่แทรกมาเมื่อมีเหตุการณ์มาทำให้เรารู้สึกว่ามันเครียดมันมากระทบเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันว่าจะเกิดมันก็เกิดแต่เป็นเหตุการณ์ที่มันเจอได้ในชีวิตประจำวันนะคะไม่ว่าจะเป็นการเรียนการงานชีวิตครอบครัวหรืออะไรต่างๆเมื่อมันมีสิ่งกระตุ้นทำให้เราเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวละมันมีปัญหารุมเร้าแล้วมันหาทางออกไม่เจอแล้วบางคนเนี่ยคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการที่ตัวเองไม่มีชีวิตอยู่หรือว่าการฆ่าตัวตาย ดังนั้นภาวะการปรับตัวผิดปกติเนี่ยเป็นภาวะที่ฆ่าตัวตายเจอได้เยอะเหมือนกันค่ะแต่ภาวะนี้ไม่ใช่โรคซึมเศร้า
ไม่ใช่โรคซึมเศร้า แค่เป็น adjustment disorder
ใช่
ฆ่าตัวตายได้เหมือนกัน
ฆ่าตัวตายได้แต่3อย่างนี้ก็คือแยกกันนะคะไม่เหมือนกันแต่อาการมันจะคล้ายๆกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลามีอาการหรืออารมณ์อย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องมานั่งคิดก่อนว่าฉันจะเป็นโรคไหนขอเชิญไปพบจิตแพทย์หรือแพทย์ใกล้บ้านก่อน
ใช่บางคนก็รู้สึกว่าการไปพบจิตแพทย์มันยังเป็น
เป็นตราบาปเป็นสติ๊กมา
มันเป็นตราบาปใช่ว่าเฮ้ยไปหาจิตแพทย์เป็นบ้าหรือเปล่าเป็นโรคจิตหรือเปล่าถึงไปหาจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะมันมีโรคบางอย่างที่มันเป็นโรคที่มันเป็นโรคเบสิกมากเหมือนเราเป็นไข้อ่ะ
อืม อืม อืมอืม อืม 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 อืม
เนี่ยเป็นโรคเครียดโรค
อืม
burnout โรคอะไรอย่างเงี้ยการไปหาจิตแพทย์ทำให้เราดีขึ้นตอนนี้เราก็ได้รู้นะครับโรคที่เขาเป็นเสียก็จะเป็นโรคซึมเศร้าโรค
ค่ะ อืม
burnout แล้วก็ adjustment disorder หรือว่าการปรับตัวผิดปกติ
อือฮึ อืม
คือเราไม่ต้องแยกอ่ะเดี๋ยวจิตแพทย์ก็ไปแยกเองนะว่าใครเป็นโรคแต่ว่ามันก็ควรที่จะต้องรักษาทั้ง3โรคนะเขาต้องมีอาการยังไงถึงจะไปหาจิตแพทย์ต้องมีอาการประมาณไหน
อือฮึ โอเค อาการเนี่ยง่ายๆเลยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะผิดปกติไปด้านไหนบ้างอารมณ์คือเหมือนกับจะพูดว่าเนี่ยต้องเป็นอารมณ์อย่างนั้นอย่างนี้มันก็บอกได้ไม่เต็มปากซะทีเดียวเพราะบางคนเป็นคนนิ่งๆอยู่ละดังนั้นเนี่ยคนนิ่งเขาจะรู้จักว่าเนี่ยอารมณ์นิ่งของเขาขนาดนี้ถ้าคนนอกดูเขาอาจจะเป็นเฮ้ยแยกตัวหรือเปล่าแต่จริงๆเขาจะรู้ว่าเขาก็เป็นของเขาอย่างเงี้ย
นั่นคือ normal เขา
ได้ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองสังเกตตัวเองดูว่าเนี่ยอารมณ์เราไม่ปกตินะปกติเราเป็นคนอย่างนี้แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนไปอย่างนี้ก็มาหาได้รู้สึกความคิดผิดปกติในแง่ไหนบ้างเช่นเฮ้ยมองโลกในแง่ร้ายเกินไปรู้สึกว่าไม่ไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นู่นก็ไม่ดีทั้งที่เมื่อก่อนไม่ใช่คนอย่างนี้
มันผิดหูผิดตาไปหมด
ใช่หงุดหงิดง่ายโกรธง่ายคุมตัวเองไม่ได้ก็ไปได้หรือแม้แต่เหมือนกับนอนไม่ค่อยหลับก็ยังไปได้ถามว่าเวลามาหาหมอไม่ได้เป็นโรคอะไรแต่แค่สงสัยเนี่ยหมอเขาจะโกรธไหมไม่เลยค่ะยินดีเลยคือหมอทุกคนก็เรียนมาว่าอะไรควรอะไรเป็นยังไงแต่เราก็เสิร์ชในเน็ตแล้วแต่ยังสงสัยว่ามันคล้ายๆอยู่ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่าถ้าใช่เราก็รักษาต่อถ้าไม่ใช่เราแค่คุยกันว่าถ้าเกิดต่อไปต้องทำยังไงป้องกันยังไง
คือสรุปง่ายๆคืออารมณ์เรารู้สึกแปลกแล้วมันไม่เหมือนเดิมเนี่ยสงสัยไว้ก่อนความคิดเริ่มฟุ้งซ่านเริ่มผิดขวางหูขวางตาทุกอย่างมันดูแย่ไปหมดใช่ไหม
อืม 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 อืมอืม อืม แล้วพฤติกรรม
พฤติกรรมการนอน
อืม
นะว่าถ้านอนไม่หลับแล้วยังไงหรือว่ามีอาการคิดมากอะไรยังไงไม่ต้องกลัวมาหาจิตแพทย์ได้นะครับการหาจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องที่แบบเป็นตราบาปอะไรมันบางคนเหมือนผมเนี่ยสุขภาพแข็งแรงมากนักกีฬานู่นนี่นั่นแต่สุขภาพจิตเสีย
อืม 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 อืม
มากเพราะบางทีเราทำงานโดยไม่รู้ตัวเพราะร่างกายเราค่อนข้างที่จะแข็งแรง
อืม อืม
นอนดึกไม่นอนแต่ไม่รู้ตัวตัวเองเริ่มแก่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมีอาการไปหาจิตแพทย์ซะนะครับแล้วก็คนที่เป็นนักกีฬาก็เป็นเยอะนะ
<laughs> เยอะค่ะเยอะ
เป็นนักกีฬามาราธอนเป็นนักกีฬาฟุตบอลเป็นนักกีฬานู่นนี่นั่นเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรค
อืม
burnout เยอะมากนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีร่างกายแข็งแรงแต่จิตเราแย่มันจะทำให้ร่างกายเราแย่ไปด้วย
อ่าใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยอย่างที่บอก3อย่างเมื่อกี้มันเริ่มผิดแปลกไปก็ไปหาจิตแพทย์ได้ครับครับก็คงจะตอบคำถามนะสำหรับหลายๆคนน้องๆหลายๆคนที่ถามเข้ามาเรื่องของ
ค่ะ
Burnout เอยเรื่องของโรคซึมเศร้าเอยแล้วก็เกียจไปทำงานขี้เกียจไปเรียนขี้เกียจนู่นขี้เกียจนั่นเบื่อนู่นเบื่อนี่เบื่อนั่นวันนี้ก็น่าจะได้คำตอบนะว่าตัวเองเป็นหรือไม่เป็นหรือถ้าสงสัยก็ไปหาจิตแพทย์ได้ไม่ต้องกลัวนะน้องๆวันนี้ก็ขอบคุณนูรอนนะก็เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะต้องเชิญมาอีกยังมีเรื่องของจิตเวชอีกเยอะที่ต้องมาพูดคุยกันเดี๋ยวเราได้มาคุยกันอีกวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ได้ ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
โอเคครับผมหลังจากนี้ไปนะครับถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยครับเดี๋ยวผมจะเอาคำถามทุกคำถามเนี่ยไปถามผู้เชี่ยวชาญไปถาม specialist เรื่องนั้นแล้วก็มาตอบคำถามให้พวกเราได้รับรู้กันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทั้ง Facebook YouTube TikTok ของ The IRON MASU ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ